สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยชนแล้วพี่น้อง แนวทางฮานอยนะคะเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางฮานอย4คู่เด่นนะคะพี่น้องแอดมินก็ให้ไปที่74 72 42 39นะคะ แนวทางข้าวนอยเฉพาะกิจนะคะ10นะคะพี่น้องหลุดไปนะคะตัววิ่ง1เข้านะคะส่วน54นะคะ54ไม่มีเนาะพี่น้องเสียดายจริงๆเลยหลุดนะคะ นอยพิเศษนะคะ25นะคะมานะคะมาตัวตรงแต่ว่าเสียดายไม่ได้เน้นให้นะคะ เสียดายตรงที่แอดมินไม่ได้เน้นให้นะคะ ส่วน99ทำไมไม่นึกเอา99มาเอา2255งึดหลายหลุดนะคะ5มานะคะเต็ม เบิ้ล5ไม่มาเสียดายจริงๆเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนนอยปกติ57นะคะ ก็หลุดไปนะคะ94นะคะก็หลุดไปนะคะล่างนะคะ นอย VIP 86นะคะ ก็หลุดไปนะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ8แล้วก็6สวยงามนะคะ ส่วนล่างนะคะ78ก็หลุดไปนะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ78สวยงามนะคะถ้าใครจับคู่ได้นะคะในตารางแอดมินก็เคยบอกนะคะ ถ้าใครจับคู่เป็นก็เข้าเด้อพี่น้อง ตารางกำลังวันของแอดมินอะ สรุปเข้ามา1นอยนะคะนอยพิเศษมาบนนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมวันนี้นะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ สายวิ่งของเรานะคะก็จะมี4 5 0 4501นะคะสำหรับสายวิ่งของเรานะคะ ตัวเลขที่แอดมินให้ไปนะคะตัวเน้นๆนะคะเน้นๆ4คู่นะคะ พรุ่งนี้เบิ้ลนั้นน่าจะมาอีกนะคะ แต่ทำไมแอดมินคำนวณมามีแต่5แม่พี่น้องเบิ้ลนะ เงินหลายแต่วันนี้ก็ยังไม่เข้าอีก ของเมื่อวานก็ยังไม่เข้าอีก55 56นะคะ56 59นะคะ56 59 55นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น29นะคะส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี54นะคะ87แล้วก็จะเป็น47นะคะชุดกันนะคะแล้วก็42นะคะชุดกันนะคะตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะก็จะเป็น55 56นะคะ แล้วก็47นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะแล้วก็59นะคะแค่นี้นะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้ตัวที่แอดมินชอบนะคะ โปรดใช้สติในการรับชมนะคะตัวเลขเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะพี่น้องตามก็ได้ไม่ตามก็ได้นะคะรับชมเพื่อ ความบันเทิงนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนทุกวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า